และวันนี้นะครับ เราจะมานี่เลย นะครับ ทำสีนะครับให้กับ บังโซ่นะครับ หรือว่าครอบโซ่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ ทำนะครับเจ้าบังโซ่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พ่นสีแล้วก็พ่นเคลียร์เงาเรียบร้อยนะครับดูดิเหมือนใหม่เลยนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมต้าดิ่งฮิงนะครับ และวันนี้นะครับ เราจะมานี่เลย นะครับ ทำสีนะครับให้กับ บังโซ่นะครับ หรือว่าครอบโซ่นะครับ ของนันทิดานะครับ C900 ของเรากันนะครับ อันนี้เป็นบังโซ่รถเก่านะครับ ก็จะดูแปลกๆตานิดนึงนะครับ คือยังแข็งแรงอยู่นะสภาพยังแข็งแรงอยู่แต่แค่ สีอาจจะไม่สวยแล้วนะครับ มีถลอกมีอะไรบ้างนะ ก็เลยวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำสีนะครับ ทำสีใหม่กันนะครับ ให้มันดูดีขึ้นนะ อันนี้มันดูโทรมนะครับ มันพาให้รถนะครับ ดูโทรมไปด้วยนะ ก็ขั้นตอนการทำนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เราก็จะทำนะครับทำการขัดนะครับ แล้วก็พ่นสีนะครับ แล้วก็เคลือบเงานะครับ ให้กับบังโซ่นะครับ เพื่อ ป้องกันสนิมแล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันเลยนะฮะว่ามีอะไรกันบ้าง โอเคนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดของผมนะครับ ก็จะมี ฝอยนะครับ ฝอยขัดหม้อ แล้วก็มี ฟองน้ำแล้วก็อันนี้เป็นน้ำยาล้างจานนะครับ สูตรที่ทำเองนะครับ ก็ใส่ไว้ในขวดแอลกอฮอล์นะ แล้วก็จะมีนะครับสีเงินนะครับ แล้วก็สีเคลียร์นะครับ หรือว่าแลกเกอร์เคลือบเงานะครับ1กระป๋อง นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู ขั้นตอนการทำของผมเลยแล้วกัน โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมา ทำความสะอาดนะครับ เจ้า บังโซ่ของเรากันก่อนนะครับ เพื่อที่จะกำจัดนะครับ พวก คราบน้ำมันนะครับคราบน้ำมันพวก คราบสิ่งสกปรกต่างๆ ที่ติดอยู่ที่ชิ้นงานของเรานะครับให้ออกไปก่อนนะ ก็คืออันนี้เนี่ยผมนะครับ เอากระดาษทรายนะครับขูดขัดพวกที่มันเป็นสนิมปูดๆที่มันเป็นเม็ดสนิมที่เป็นก้อนๆเนี่ยออกหมดแล้วนะครับ คือมันจะเรียบหมดแล้วนะเหลือแต่เป็นขุย นะครับขุยสนิมเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราพ่นเคลือบไปก็ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดนะครับมีสติกเกอร์นะครับ มีสติกเกอร์หรือว่ามี อะไรที่เราต้องการที่จะเก็บเอาไว้นะครับ บนชิ้นงานนะครับ ให้เรานะครับ แปะ นะครับ แปะพวกสกอตเทปเทปใสหรือเทปขุ่นอะไรก็ได้นะ แปะทับเอาไว้นะครับ ก่อนที่เราจะไปพ่นนะ มันจะได้ ไม่ไปทับนะครับ พวกสติกเกอร์บนชิ้นงานของเรานะครับ อันนี้ผมก็แปะเอาไว้แล้วนะ แปะเทปใส่เอาไว้แล้วนะครับ เพราะว่าสติกเกอร์อันนี้นี่มันมีความคลาสสิกนะฮะ เราไม่อยากจะแกะออกนะครับ มันเป็นของเดิมติดรถนะ ก็เลยแปะเอาไว้นะครับ ก็โอเคนะครับ ขั้นแรกเราก็มาทำความสะอาดกันก่อนนะ เดี๋ยวเราก็เอาไปแขวนตากแดดได้นะฮะ เดี๋ยวก็ ขออนุญาตขัดอีก นะครับอีกหนึ่งชิ้นส่วนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป นำไปตากแดดกันนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวขออนุญาตขัดอีกชิ้นสักครู่หนึ่ง โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ขัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอานำไปตากแดดกัน แต่ดูทรงไม่น่ามีแดดแล้วฮะ มืดนะครับ ฟ้านี่มามืดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ตากไว้ให้แห้งก่อนนะครับ แล้วเรามา ค่อยมาเตรียมตัว พ่นสีนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน โอเคนะครับ เราจะตากเอาไว้ให้แห้งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา พ่นสีกันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรานะครับ ตากเอาไว้จนแห้งแล้วนะครับ เราก็จะมาลงสี นะครับ รอบแรกกันนะครับ เราจะลงสีทั้งหมด3รอบนะครับ แล้วก็รอบที่4เราก็จะเป็นเคลือบเคลียร์เงานะครับ ก็แดดก็จะหมดแล้วนะครับ ดูดิ ฝนมาอีกแล้วครับ ต้องทำงานแข่งกับฝนอีกแล้วนะครับ โอเค เรามาเริ่มพ่นรอบแรกก่อนเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยมาพ่นรอบที่2แล้วก็รอบที่3นะครับ เรื่อยๆนะครับ
A few minutes later.
โอเคครับเราจะมาพ่นต่อในรอบที่2นะครับ แดดกำลังดีเลย ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยมา พ่นอีกหนึ่งรอบนะครับ
A few minutes later.
โอเคนะครับ เราจะมาพ่นรอบที่3กันนะครับพ่นรอบนี้เสร็จแล้วก็จะไปพ่นเคลียร์เงานะครับ โอเคนะครับ เราพ่นรอบที่3เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ รอให้แห้งสักพักหนึ่งเราค่อยมาพ่นเคลียร์เงานะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราพ่นนะครับ เจ้าสีเงินนะครับ3รอบแล้วนะฮะ ต่อไปนะครับ เราจะมาพ่นนะครับ เจ้าเคลียร์เงากันนะครับ หรือว่า คล้ายๆแลกเกอร์นะฮะ เคลียร์เงานะครับ ลงเคลียร์เงากันเลยนะ ลงสักรอบ2รอบก็ได้นะฮะ แล้วแต่ โอเคนะครับ เราลงเคลียร์เงาแล้วเราก็จะทิ้งไว้ สักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ลงอีกรอบหนึ่งก็เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูตอนที่มันเสร็จงานแล้วนะ ตอนแห้งแล้ว แล้วก็ นำไปใส่ที่รถกันนะครับ ว่าจะดูสวยงามแค่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวข้ามไปเลยนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ ทำนะครับ เจ้าบังโซ่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พ่นสีแล้วก็พ่นเคลียร์เงาเรียบร้อยนะครับ ดูดิ เหมือนใหม่เลยนะ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์เดิมนะครับ ที่ติดบังโซ่มาเลยนะ เราก็ใช้สกอตเทปแปะทับนะครับ แล้วก็พ่นไปนะครับ แล้วพอพ่นเสร็จแห้งเสร็จเราก็ลอกออกนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากเลย ชิ้นนี้เนี่ยมันจะปุๆนิดนึง เพราะว่า มันเคยหลุดแล้วมันก็กระแทกพื้นกระแทกอะไรมานะครับ ก็เลยปุๆแต่ว่าชิ้นบนเนี่ยคือเนี้ยบเหมือนของใหม่เบิกศูนย์เลยนะ ตรงนี้ก็จะมีรอยนิดนึงเพราะว่าผมปะนะครับ ตรงนี้ตรงรูน็อตนะ ผมปะใหม่มันก็จะแบบไม่ค่อยเรียบ นะครับ แต่ว่าชิ้นงานก็ออกมาโอเคนะครับ คือวันนี้เนี่ยโชคดีที่มีแดดช่วงเช้านะครับ อันนี้ พอช่วงบ่ายก็มืดครึ้มเลย นี่ผมถ่ายตากฝนเลยนะ ฝนตกมาเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วเลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ไม่มีแดด นะ ตอนนี้ก็เริ่มลงเม็ดหนาเม็ดละ เริ่มหนักละ โอเค เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับว่าใส่แล้วเนี่ยมันจะดูสวยงามดูใหม่ขึ้นขนาดไหนนะครับ ถ้าเทียบจาก ของเก่าก่อนหน้านี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวไปดูตอนใส่กัน
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it.
ก็โอเคนะครับ เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ ทำสีบังโซ่ใหม่นะครับ ก็ ถือว่า สวยใช้ได้อยู่นะครับ ถือว่า ผ่านนะสำหรับการที่ผมทำครั้งแรกนะพ่นสีทำสีครั้งแรกก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ นะครับ ตอนนี้ต้องย้ายสถานที่เพราะว่าฝนตกค่อนข้างหนักแล้วนะ ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับคลิปวิดีโอการทำสีแนวนี้นะพ่นสีทำสีเคลือบสีอะไรประมาณนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ